คุณคือใครคะ
ผมไม่บอกหรอก
คุณคือใคร
ใครวะ ใครวะเนี่ย
ไม่รู้หรอก ผมบอกเลย
ทำไมเอาถังขยะไว้บนหัว
เหมือนนะ
เอาใส่เลยไหมลูก
ใส่ถังขยะได้เลย
เฉลย
เฉลยเฉลย
โอเคได้
เจ๊ใครคะ
เดี๋ยวสั่งไป พันสอง
สุดยอด
เอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวรูปนี้แต่ไม่เอามิก
เหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรสักเรื่องนึงอ่ะ
รถให้พอแล้วหมวกกันน็อกไปไหนทำไมไม่ใส่
ลืมใส่หมวกกันน็อก
กันน็อกก่อนทุกครั้ง
ไม่ได้เดี๋ยวผมใส่หมวกกันน็อก
อุ้ยของเขาก็เร็วนะ